พี่ชูมีอะไรมาบอกเพื่อนๆนะครับ จากสถิติที่ร้านนะ คือตอนนี้เราจะไลฟ์จะขายของอยู่สัก 2-3 ที่แล้วกันนะ เอาเป็นว่า Facebook TikTok Shopee Lazada แล้วก็ใน IG นะ คือผมลองทุกทางละ ลูกค้าในต่อเนี่ยนะ ส่วนมากจะเป็นเด็ก ลูกค้าไอจูเนี่ยก็มีคนมีตังค์ ลูกค้าที่ 3 ที่เราบางครั้งเรามองข้ามนะ เมื่อก่อนพี่ชูมองข้ามนะ ว่าใน Facebook เนี่ยคือปิดกั้นเก่ง คนมองเห็นน้อยมาก แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถทำให้พวกพี่ๆรุ่นใหญ่ๆมาติดตามใน Facebook ได้นะ ผมบอกว่าพี่ๆรุ่นพวกนี้นะครับ เข้าใจของวินเทจเยอะมาก จากสถิติเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ คือผมเคยถามพี่ๆนะที่เล่นใน Facebook แล้วเนี่ย คือเขาบอกว่าเขาไม่ได้อยากไปในต่อเขาอยู่ในเนี้ยเขาโอเคเขาเชื่อมั่นแล้วก็ไปต่อต้องโหลดนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย แล้วจากสถิติลูกค้าใน Facebook อ่ะคือซื้อกันหนักมากหนักแบบหนักบางครั้งตกใจนะ ผมลืมใน Facebook ไปได้พักนึงแล้วแต่หลังๆเนี่ยผมมาทำคลิปแล้วก็มีรุ่นใหญ่ๆเข้ามาติดตามในช่องเยอะมาก ทั้งติดตามเป็นวิดีโอแล้วก็มาซื้อของในไลฟ์สดนะครับ อันนี้พี่แนะนำน้องๆที่กำลังมองข้าม Facebook ไปนะ พี่ยกตัวอย่างนะแบบมาปิดแบบกระเป๋าเฉียง 40,000 อ่ะพี่ตกใจนะ LVC ไทวันไททูตัวละเกือบ 30,000 อ่ะบางทีซื้อ 2-3 ตัวนะรีวายอย่างตัวอย่างวันนี้คุยกับพี่3คำน้องชูคุยเมื่อวานน้องชูพี่อยากได้ริมแดง LVC ริมแดงถ่ายรูปให้พี่ดูหน่อยเท่านี้แต่ก็เป็นพี่รุ่นใหญ่ไม่เอ่ยนามนะพี่ให้กล้องเข้าไปถ่ายหลายรูปให้ดูส่งไปเมื่อคืนวันนี้พี่ก็บอกว่าน้องชูพี่เอา2ตัวไอเราก็เราติดจากนิสัยที่น้องๆที่ไม่รู้ราคาในต่อนะแล้วก็เลยบอกพี่ชายไปว่าพี่ชายครับต้องขอโทษด้วยตัวไอ้ตัว2ตัวนี้มันราคาค่อนข้างสูงหน่อยนะครับพี่ก็บอกว่าไม่เป็นไรน้องชูพี่เอา2ตัวไอเราก็บอกว่าโอเคเราก็รวมยอดไปตัวละ 12,000 ปี80 LVC 1937 เดต้า4 deadstock เลย 14,900 พี่ก็บอกว่ามีปลายทางไหมบอกว่าไม่มีเลยครับพี่ชายเช็คเครดิตหน้าเฟซได้เขาบอกเขาไปดูหน้าเฟซเสร็จแล้วเขาก็โอเคโยนเลยผมก็ลดไป 25,000 โยนเลยเว้ยแล้วพอผมบอกว่าพี่มันมีตำหนิตรงนี้นิดหน่อยเขาบอกพี่เข้าใจน้องชูพี่เอาตัวเนี้ยคือต้องบอกว่าคือคนที่อยู่ใน Facebook อ่ะคือมั่นใจกับของวินเทจเกือบ 100% เลยแล้วก็เล่นกันลึกมากฝากน้องๆไว้นะถ้าใครอยากได้ลูกค้าดีๆนะทำในแพลตฟอร์มอื่นแล้วเนี่ยอย่าลืมบ้านเก่าเรานะครับลองมานะครับซื้อดีซื้อเก่ง <laughs> ขอบคุณครับ